Back to the start. I know I've been playing.
สวัสดีเจ้า มาปะกั๋นแหมเจ้า กับช่องจอยอิ๊หวะนะเจ้า กับช่วงลงครัว Ep.5 แล้วนะเจ้า วันนี้เฮาจะมาเยียะอะหยังแม่
แก๋งฟักหม่น
แก๋งบ่าฟักหม่นนะเจ้า แก๋งบ่าฟักหม่นใส่จิ๊นไก่เนาะ โอเค อ่ะ ก่อนอื่นเฮาจะต้องทำหยังก่อน เตรียม
เตรียมพริกเรียบร้อย
อ่ะ เฮาจะอธิบายถึงส่วนผสมพริกก่อนเนาะ อันนี้คือพริกตี้เฮาตำเสร็จเรียบร้อยแล้ว คือเป๋นก๋านตี้จะแบบบ่เสียเวลานะเจ้า ก็คือจะมีอะหยังอยู่ในนี้พ่องก่อแม่ อย่างแรกเลยตี้เฮาจะต้องเยียะก็คือมี
หอมเตียม ขมิ้น จะไคร้
แล้วหยัง
พริก กะปิ
อ่าฮะ แล้วก็โขลกหื้อเข้ากั๋น แล้วก็ใส่ปลาร้านิดหน่อย นี่เนาะ มีเตี้ยเนาะ
แล้วแต่ชอบ
เครื่องพริกก็แล้วแต่ชอบ อ่ะ โอเค อันนี้ก็คือพริกแกงของเฮาในวันนี้นะเจ้า อ่ะ ก่อนอื่นเฮาก็จะคั่วไก่ก่อนเลยเนาะ มันก็
แม่น
คั่วไก่ เฮาจะใช้น้ำมันพืชในก๋านคั่วไก่นะเจ้า วันนี้คืออะหยังก่อ เขาว่าวัตถุดิบ วันนี้คือวัตถุดิบเฮาก็บ่มีหยังนักเลยนะเจ้า ก็คือมีบ่าฟักหม่นนะเจ้า หรือทางภาคกลางเขาฮ้องว่าหยังก่อแม่ บ่าฟักหม่นเนี่ย
ฟักเขียวอะ
ฟักเขียว น่าจะประมาณว่าฟักเขียวนั่นแหละเนาะ เดี๋ยวจะอินเสิร์ตขึ้นมาให้เนาะ ก็คือเป็นแบบนี้นะคะ บ่าฟักเขียว โอเค
ใส่น้ำมัน
อ่ะ ใส่น้ำมันลงไปเลยนะเจ้า แล้วเราก็จะคั่วไก่ไปเลยไหมก่อแม่
คั่วไก่ คั่วพริก
คั่วไก่กับคั่วพริก อ๋อ แล้วก็คือเอานี่ใส่ไปเลย เอี้ยกะ
ใส่ รอน้ำเดือด
รอน้ำเดือดแล้วก็คือเอานี่ใส่ไปเลย ก็จบ แล้วเครื่องปรุงนี่เฮาบ่ต้องปรุงหยังแล้วมันก็
ปรุง
อ๋อ ก็คือเพราะว่าเฮาอัน คือในก๋านตำน้ำพริกเนี่ยก็คือเฮาจะกะปริมาณเรียบร้อยแล้วเจ้า ว่าแบบใส่อะหยังพ่อง อ่ะ ประมาณ อันเนี้ยพริกเฮาจะใช้พริกแห้งในก๋านตำนะเจ้า อ่ะ อย่างแรกเลยก็คือจะมีตะไคร้ใช่ไหม แล้วก็ตำตะไคร้ก่อน ตำตะไคร้ ทีนี้เฮาก็จะตำหอม หอมเตียมนะเจ้า แล้วก็อันตำหยังแหมอะ หอมแดงนะเจ้า แล้วก็จะเป๋นหอมหัวใหญ่เนาะ หอมหัวใหญ่ เฮาจะใส่สองหอมเลยนะเจ้า หอมแดง หอมใหญ่ หื้อโขลกหื้อรวมกั๋น แล้วเสร็จปุ๊บ เฮาก็จะใส่พริกประมาณ 10 เม็ดนะเจ้า แล้วแต่ความชอบเลยว่าเผ็ดมากเผ็ดน้อย เฮาจะเอาอะหยัง เฮาก็ตำไปเลย อันนี้แม่ก็จะคั่วไก่ไปเลยนะเจ้า หื้อมันสุกก่อน แล้วเฮาก็จะใส่น้ำพริกไปคั่วเลย อันนี้มันแตกต่าง อ๋อ มันก็จะเหมือนกับแบบ อันนั้นเลยเนาะ ตี้เฮาจะคั่วอะหยังก่อน แล้วก็เอานี่ไปคั่ว แล้วก็ใส่น้ำ แล้วก็ถ้าน้ำเดือดก็ใส่อย่างเงี้ย มันก็
แม่น
มันก็ง่ายๆ เลยนะเจ้า วันนี้แบบจอยๆ
คั่วไก่
ไก่นี่เขาจะเป็นไก่เมืองนะเจ้าไก่เมืองไก่บ้านเขาเนี่ยเพราะว่าไก่เมืองเนี่ยจะมีสารจะปลอดสาร ใช่ไหม
ใช่แล้ว
เท่านั้นไก่เมืองหนึ่ง
คั่วไก่ พริกใส่
อ่ะอันนี้ก็พริกใส่ โอเคอ่ะแม่มาคน
คั่วพริกคั่วไก่
คั่วพริกคั่วไก่ไปเลยนะเจ้า โอเค อ่ะ หลังจากที่เรารอพริกแล้วก็รอไก่ เราสุกประมาณสักกำเนาะแล้วก็ใส่น้ำมันก่อน
รอมันหอมก่อน
อ๋อรอมันได้กลิ่นแบบความหอมขึ้นมาก่อนถึงเราจะใส่น้ำลงไป น้ำเปล่าบริสุทธิ์จากเทือกเขา <laughs> อ้าวอะไรอ่ะ น้ำเปล่าบริสุทธิ์จากเทือกเขาดอยผ้าห่มปกของบ้านเรานี่เองนะเจ้าเขาอิมพอร์ตมาจากบนดอยเลยนะเจ้า เท่านั้นมันก็วัตถุดิบเขาต้องเวอร์ไว้ก่อน โอ้ย เหลือเวลาอีก5 นาทีค่ะเชฟ เข้าครัว เข้าครัวง่ายๆสไตล์จอยอิ๊หวะของเรานะเจ้า ใส่ไปเลย ประมาณ ลิตรก่อน
ถึงค่ะ
น่าจะประมาณครึ่งเนาะ ก็กะกะเอานะเจ้ากะได้สายตาเขาให้มันแบบประมาณแบบน้ำพริกที่เราต่ำมาอยากเขาก็กะไปเนาะ เท่านั้นแล้วก็รอมันเดือดใช่ก่อ แค่นั้นเหรอ
รอมันเดือด
<laughs> รอมันเดือดนะเจ้าหลังจากที่น้ำเดือดแล้วนะเจ้าเราก็ใส่แบบฟักหม่นของเราลงไปเลยนะเจ้านี่ใส่ลงไปเลยใส่ไปเลยนะแม่เนาะ ใส่หมดเลยกะ ไม่ต้องโกนเนาะ
ต้องคน
โอเค ใส่ไปเลยแล้วก็รอให้แบบฟักหม่นสุกแล้วก็เปื่อยนะเจ้า มันก็ รอแต่อย่า โอเค เอาเลย
ลูกไก่นะ หัว เนี่ยเอาอย่าง เนาะ อย่างแล้วก็ ไก่
เอาละเจ้า เสร็จแล้วเจ้า ขั้นตอนสุดท้ายของเราก็คือขั้นตอนในการจิมนะเจ้า มา แม่เฮาลองจิมผ่อ ขอจิมน้ำก่อนอย่างแรก รสชาติแบบ โอเคนะเปิ้นว่า มันก็จะมีแกงอะเนาะ มีความเผ็ดอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกมันจะมี อ๋อ ซองสุดท้ายที่เฮาใส่อันผักกับเปิ้นฮ้องว่า
ป้อม ต้นหอม
หอมป้อม ต้นหอมนะเจ้า แล้วก็อันโรยหน้าด้วยใบมะกรูดเล็กน้อยนะเจ้า เพื่อความหอมในการกินของเฮา เฮาจะมาจิมมันนะเจ้า อันนี้ มาฟัก มันได้ความหวานของมะฟักเนาะ เพราะมะฟักเฮาเพิ่งเก็บมาจากสวนเลยนะเจ้าเนาะ หอม <laughs> รสอะ ก็ว่าโอเคได้ เนื้อสัมผัสปานกลางเนาะ บ่ค่อยเปื่อยเท่าไหร่ แต่ถ้าใครชอบเปื่อยๆก็แล้วแต่เนาะ อ่ะ สำหรับวันนี้นะเจ้า จอยอิ๊หวะ ช่วงลงครัว ก็ขอจบเพียงเต้าอี้นะเจ้า อย่าลืมหื้อเปื้อนๆนะเจ้าทุกคนกดไลค์
กดแชร์
และกด Subscribe หื้อช่องเฮาตวยนะเจ้า เพื่อเป็นกำลังใจหื้อเฮาในการทำคลิปต่อๆไปนะเจ้า ว่าเฮาจะทำอะหยังต่อไปแหม รอติดตามชมได้ที่ช่องเฮานะเจ้า หรือจะติดตามในเพจเฮาก็ได้นะเจ้า เพจจื้อว่าจอยอิ๊หวะ เหมือนกับจื้อช่อง YouTube ของเฮาเลยนะเจ้า สำหรับวันนี้ สวัสดีเจ้า ยินดีเจ้า บาย